โอ้โห
ดูเขาบอกว่าภาคไม่เต็มที่เลยพาง่วง
เรื่องใครแล้วเรื่องใคร
เอ่ออะไรนะ
เรื่องใครยอก
เออยอกมีอะไรบ้างยอก ชม โอ้
โอ้โห
เฮ้ย จากใจพี่นะ เฮ้ยลพบุรี พวกมึงไปแข่งยิงจุดโทษเถอะมึงเชื่อกูดิไอ้เหี้ยยิงดีชิบหาย โอ้โหดูแต่ละคน แต่พอไปแข่งยิงจุดโทษจริงๆนะ
อืม
อัลละมะโอ้โห อ่านี่สวัสดีลุงยอกด้วยนะ เข้ามาดู
อย่าไปสวัสดีเขา
ว่างเนาะ
เอองานไม่ทำไง
ไม่หาทำงาน
เออเนี่ยจะได้พูดเองไง
ชม เฮ้ย คมมากอ่ะ โอ้แต่ละคนคมจัดเลยฮะ อ่าแต่ใครจะคมอะไรก็แล้วแต่ครับแต่เอ๋คมชาญนะครับ ใครจะคมอะไรก็แล้วแต่ นี่ครับแต่จะเอ๋คมชาญนะ
เฮ้ยกระตุกอีกแล้วอ่ะกระตุกแล้วอ่ะ
โอ้โหภูมิรินทร์คำลื่นออกแนวง่วงซะแล้วแหมเป่าคู่หนึ่งนอนสามคู่ ชก
โอ้โห
เฮ้ย
ไม่รู้จะอธิบายยังไง
คมมากอะคมจริง นี่จุดสองอาจารย์ครับรอบต่อไปครับทำจุดสามเลยครับ ผมว่าจุดสองแม่งใกล้ไปแล้วไอ้พวกนี้มันเก่งเกิน ยิงไปเลยล่าสุดงงหมดแล้วอันไหนเป็นอันไหนตาย จับผิดอัน ไอ้ของผมมันสีฟ้า
อ่ะ มึงเอาให้ถึงเช้าเลยมึงสองคนสองทีมเดี๋ยวกูไปนอนก่อนนะ
เออ
เอ้ยมีอะไรโทรปลุกด้วย
เออ
ไอ้ปุ่ม replay ล่าสุดจมแล้วปุ่ม replay จมแล้วจมอีก มาผู้รักษาประตูเจอกันแล้ว ชม
เฮ้ย อามลงศพ
เป็ดจังไดล่ะเป็ดจังไดล่ะ
นี่
บอลเนี่ยเซฟที่มือแต่ตึงที่หน้า
เฮ็ดคือเฮ็ดคือ
อามลงศพ และถ้าเขายิงเข้าครับ เขา จะพาทีม คว้าสามแต้มทันทีครับ อามลงศพ ส้มเบิงครับพี่น้องครับ เฮ้ย กลัวแล้วกลัวแล้ว กลัวแล้ว มันยังมาจบครับพี่น้องครับ
นาฮีครับ โค้ชต้ง โค้ชต้นบอกว่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับ
ชินแล้ว
บอกเป็นหยังครับกูนี่สิตายแล้ว
โอ้ยอย่างครับชินแล้วเอา เริ่มกันใหม่ครับ
ชม โอ้โห สอดแจ้งแล้วมึงนี่ เสียยีนนี่ไม่มานี่แหม กระดีกระดาเลยกันไลฟ์สด
พิมพ์ไม่หยุดเลยนะ
เออเง่าไปเง่าไปว่า
ดูเสียยีนเนี่ยพิมพ์ไม่หยุดเลยเนี่ย ไปพักผ่อนทั้งสิบห้านาทีไหม เอา
ชม
โอ้โห ลูกนี้นะครับสารภาพจากใจครับแป๊ก เพราะมันจะแปรแต่หักมาปุ๊บเนี่ย ดีนะยังเข้า ดูครับ เอา ผู้ใดยิงออกกูให้สองร้อยคือเก่าเอาเออ ใครยิงออกให้สองร้อย ชม เก่งโอ้โห
เฮ้ย
กลัวแล้ว เดี๋ยวไอ้จิ๋วแก้ตัวอีกทีประตูออกมาก่อน โอ้โห โอ้ย
ผู้ตัดสินยังยืนคุมเส้นอยู่นะครับ
นี่ครับแม่จิ๋วบอกกูไม่ไปแล้วกูเก่งอ่านี่ครับแต่ถ้าเป็นฟุตซอลนะ ถ้าเป็นฟุตซอล
เขาบอก
ใช่จิ๋วคือเก่า
เขาบอกว่า มาแรกนี่จตุรัสนี่มีหมอลำเด้อ
ใช่เหรอ
มีก็ซ้ำนั่นแหละกูไม่ได้ไปหรอก
โอ้บ่ไหวดอก บ่ไหว โอ้เอา เข้าเพื่อ อยู่ต่อ รับสมัครครับนักพากย์ครับสองคนครับเพราะว่าดูทรงแล้วไม่จบง่ายแน่นอน โอ้โหดูครับยิงดีจัดเลยครับแต่ละคน
อันนี้อันนี้บอลดิ
โอ้
กูเลยว่ามันหมอลำครับสอดแจ้งกูละ
กูจะไปเบิ่งหมอลำเลยเด้ เอาเอาเอาเข้าไป เอาครับ คนที่เท่าไหร่เราไม่รู้ครับไม่ได้นับแล้วชม
โอ้
โอ้
ย ไอ้กูได้ยินอย่างทั้งสายบอกเออ เออ เออ เออ
โอ้ยเอา อ่าดูครับ
ใจกูสิขาดแล้วเด้
โอ้ดูครับบ่ได้สองร้อยจอย <laughs> เอาผู้ใดยิ่งว่าเข้าครับให้สองร้อยคือเก่าครับ ไป นี่นะ ไอ้สายนี้นะทั้งสามทีมนะ เดี๋ยวถ้าจับจุดโทษนะถ้าพวกมึงยิงแล้วตกรอบนะ อ่า มึงยิงดีจัดสายทั้งสามทีมเนี่ยไม่ยิงจุดโทษดีทุกคนเลย เอา ดูครับ ดูกันยาวๆ
โอ้โอ้ยกูละเมื่อยก็สู้แห้งๆว่ะ
กูท้อเลยเนี่ยดิ โอ้ย คือเก่งกันหลายแถววะ อ่า โอ้แต่ละคน แม่เก่งชิบหาย โอ้โห เข้าเพื่ออยู่ต่อ ชมครับ
เศร้าซะ โอ้ นี่เฉลี่ยแล้วนะ เฉลี่ย เฉลี่ยแล้วนะในการโยนจุดโทษของแต่ละคู่เนี่ยเฉลี่ยแล้วรวมกันแล้วในสามชั่วโมง
บ้าไปแล้วโอ้โหใครจะเซฟมาตรงเนี้ย โอ้ บินบินถูกกูไม่รู้จะถึงหรือเปล่า
มึงไม่ต้องมาหวัดดี
เออ
มึงไม่ต้องมาหวัดดีเจเล็กไม่ต้องมาหวัดดี
โอ้
มึง
โอ้ยกูท้ออะไรเนี่ย
ชม
เข้าวะ
และแล้วก็มีฮีโร่
เอ้าก็จะบอกว่าต้องบอกว่าเป็น นี่แหละครับวัยรุ่นสูงหัวหมากหมาครับผ่านเข้าสู่รอบต่อไปครับมาเป็นทีมแรกของกลุ่มนี้
เออ
และทำให้นาฮี ต้องไปตัดสินครับกับ
ลูกพี่คือฮีโร่ของผม
อ่ะ